ไวๆเลย
แต่มันถ่ายรูปได้ไงก็แค่ถ่ายทอดสดไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น ก็คือ capture card โรงเรียนเราแม่งสี่ตัวเลยอาจารย์
อืม เพราะว่าตอนนั้นมันมี
ยังมีกล่องที่ยังไม่แกะอีกด้วยไม่รู้ว่ามีของไหน
อืม เพราะว่าตอนนั้นมันใช้หลายตัวอยู่ไง
ตอนไหน
อ่าตอนถ่ายคลิป ตอนนึงนะตอนที่ไอ้ล่มอยู่มหนึ่งอ่ะ เออนั่นแหละตอนนั้นอ่ะ เดี๋ยวหมด หมดคุยแล้วนะเพราะเสียงมันจะเข้า
ไลฟ์สดเหรอเนี่ย
อ่า เอ้ย ใช่ไหมตัวนี้
คือทีมผมก็ยังไม่ได้กินข้าว
อืม ครับ แต่มันก็สะสะดุดนิดนึง
เออไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นไอ้นี่ไง
ได้ครับ
เริ่มต้นแบบว่า อะไรใหม่หมดเลยอะ
นักเรียนลูกนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับ ได้ฉันพระยาหา ฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการในเรื่องของการกรวดน้ำนะครับ รับศีลรับพรแล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะลูกนะ นักเรียนที่กำลังเดินอยู่นะครับ ขอให้นักเรียนกลับมานั่งที่ได้เลยนะครับ
เรียนเดินเข้า นั่งมีของท่านผู้ชาย นั่งเล่นโทรศัพท์
อ่ะนักเรียนที่กำลังเข้าที่นะลูกไวสักนิดนึงครับลูก นะครับ
พร้อมนะเตรียมตัวกรวดน้ำแล้วกันนะ ยะถาวาลิวหะปุราปาลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินาเปตานังรูปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา ยันตุปันนลโสยถามณิโชติลโสยถา วิวายานุสา โลโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะสัมมิติ วิวายานุสาโลโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะสัมมิติ วิวายานุสาโลโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนา เรสเนจาวุธาปจายโนจัตตาร ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนังนินังรัตนัง อานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธานุ เวนะปิฎกตัยานุภาเวนะชินสาวก นุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพ พยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปาทวาสัพเพ เตโนนิมิตาสาเพ ภวมังคลาวินาสันตุอายุวัฒโกธนาวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวันวาทโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลก เวลาสุกาสตุยุปัฏฐะเนกาหุนตุลายาปิวินาสันตุจเตชะ สายสีทิทังลาภังสุขีภาคยังสุขังพลัง ยุยวัน จะโพคังโหเทจยสวานุนวาสจา จะชีวะทีววันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะ โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะ โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะโสทีภวันตุเต
ชยันโตโพธิยามุเลสัก นังนันทิวัตโนเอวังวังวิชโยโหหิชยาชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโก เวอภิเสเกสัพพพุทธานังอาภาปโต ปฏิสุนาคาตังสุมังคลัง ปาตังสุติตังสุขันโน อุตโตจตุเยตังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปะ ปทาสินังมโนกรรมังปัญจิเตปทากินา วิกาจาวานรพันตเต สัพเพพุทธาภลาปัจจาปัจ จะยังพลังอรหันตานันจะเตเตนะรัก คันธามิสัพพะโส
ที่หน้าประรำพิธีตรงนี้ค่ะ แล้วก็จากโรงเรียนต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปได้นะคะเดี๋ยวพอเริ่มพิธีเราจะได้ ไม่ต้องเป็นกังวลขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็คณะเครือข่ายผู้ปกครองแล้วก็คณะผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปร่วมกันค่ะด้านหน้าประรำพิธีค่ะ เรียนเชิญค่ะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะครั้งนี้เป็นการจัดงานไหว้ครูเป็นครั้งที่หนึ่งของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิหลังจากที่เราย้ายนะคะเมื่อก่อนนี้เราอยู่กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการแล้วเราก็ย้ายมามีโรงเรียนเป็นของเราเองนะคะปีนี้เราได้ห้องนาฏศิลป์ห้องดนตรีเป็นครั้งแรกปกติเราเรียนกันตรงไหนเราเรียนกันตรงนี้นะคะเราไม่มีที่เรียนเลยดนตรีนาฏศิลป์เรียนกันตามใต้ตึกบ้างนะคะเรียนกันตามสนามข้างล่างบ้างหอประชุมบ้างปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้มี ได้มีเขาเรียกว่าห้องดนตรีห้องนาฏศิลป์นะคะก็เลยมีการจัดงานไหว้ครู นั่งกับพื้นก็ได้ค่ะนั่งถนัดไหมคะอาจจะเจ็บหัวเข่า
รถไฟไหมอ่ะ
ค่ะได้ได้นะคะหรือจะ ขอช่างภาพทีมโสดค่ะทีมโสดสำหรับโรงเรียนอื่นๆนะคะคุณครูสามารถถ่ายภาพนะคะเป็นชุดๆได้นะคะระหว่างนี้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มพิธีสักประมาณนะคะ ประมาณ เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีค่ะ
ตาก็ยังไม่หายอ่ะ
วันนี้ต้องยินดีต้อนรับนะคะมีโรงเรียนจากเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพี่ๆน้องๆนะคะวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมก็จะมีโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เมื่อก่อนนี้คุณครูนันสอนอยู่ที่นั่นนะคะที่พระหฤทัยคอนแวนต์วันนี้ก็ได้รับนะคะเอ่อเขาเรียกว่ามิตรภาพร่วมกันนะคะวันนี้ถือว่าเป็นพี่ๆน้องๆในวงการของนาฏศิลป์มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะมีโรงเรียนสามเสนนะคะมีโรงเรียน โรงเรียนเศรษฐบุตรค่ะมีโรงเรียนเศรษฐบุตรและมีโรงเรียน อะไรนะคุณนันลืม <laughs> เตรียมฮาร์ดโอ้ยลืมไปได้ไงพี่ใหญ่ของเรานะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์สหนะคะมามาดูแลมามาดูแลพวกเราด้วยนะคะปกติแล้วเราอยู่ที่นั่นก็ได้พึ่งใบบุญอาจารย์อยู่นะคะกลุ่มสาระศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะคะก็ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์ค่ะ เรียบร้อยไหมคะท่านท่านรอง อ๋อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วจะขออนุญาตนะคะก็จะขอลำดับต่อไปนะคะคุณครูจะเรียนเชิญ
โอเควางไว้ข้างล่างเลยเป็นดินสออะ อาร์ ยู ล่ะ จริงใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าความจริง
ใช่ครับ ที่พี่ได้ทราบข่าวแล้ว
โอ๊ยไม่อยากจะทราบ หมายถึงว่าทราบมาว่าหมายถึงว่า มันเป็นยังไงวะ พี่ก็ไม่ได้ไปถามถ่ายบูตรงๆแต่คือก็เป็นพาน
จริงๆของผมมันมีไม่กี่เรื่องแล้วครับพี่ ต้นเหตุมาเกิดจากการประเมินแล้วมันไม่ถูกต้อง นั่นแหละครับ
คือฉันเป็นตัวอย่าง ก็คือกดดาวน์โหลดนี่แค่ฉันยังเป็นคนละได้เลย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจากเเริ่มคุณครูผู้ช่วยคุณครูนะคะคุณครูไพฑูรย์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณครูไพฑูรย์เข้มแข็งนะคะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงโขนละครนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านให้เกียรตินะคะ ให้ความเมตตากับคุณครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ มาเป็นผู้ประกอบพิธีในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะวันนี้วงปี่พาทย์พิธีกรรมนะคะที่ด้านด้านข้างนะคะด้านข้างนะคะ ก็เป็นคุณครูของคุณครูคุณนันอีกทีหนึ่งนะคะคุณครูของคุณครูนันก็คือครูพศนิรันดร์แจ่มอรุณนะคะแล้วก็พศนิรันดร์แจ่มอรุณก็จะมีคุณครูวันนี้คุณครูก็มาด้วยนะคะคุณครูจิรพลน้อยนิดค่ะ นะคะอยู่ด้านหลังนะคะวันนี้นักดนตรีที่มาร่วมนะคะพี่ปี่พาทย์พิธีกรรมนะคะเราได้รับเกียรติจาก นักดนตรีกลุ่มงานดุริยางค์ไทยนะคะกองการสังคีตนะคะสำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยวนะคะของกรุงเทพนะคะได้รับเกียรติมาเป็น เป็นคุณครูทั้งหมดเลยนะคะวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของพิธีกรรมนะคะว่าเอ๊ะแต่ละที่แต่ละที่ทำไมเขาถึงได้มีการจัดพิธีไหว้ครูแบบนี้นะคะการจัดงานแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยต้องมีการประสานความร่วมมือกันหลายฝ่ายด้วยกันนะคะทั้งดนตรีนาฏศิลป์นะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ ผู้เขาเรียกว่าผู้ ทำเครื่องนะคะเครื่องสังเวยเครื่องกยาบวชการจัดสถานที่ต่างๆ ค่ะ ก่อนอื่นนะคุณครูก่อนระหว่างที่คุณครู จัดสถานที่เพื่อเตรียมเตรียมขั้นตอนตรงนี้นะคะคุณครูนั้นเล่านิดนึงว่า ความสำคัญของการไหว้ครูดนตรีนะหรือว่าการไหว้ครูศิลปะดนตรีครูช่างต่างๆนะคะเขามีความสำคัญอย่างไรอันดับแรกเลยอันดับแรกก็คือเป็นการรำลึกถึงพระคุณของครู อันดับแรกเลยนะคะเป็นการรำลึกถึงพระคุณของคุณครูนะคะโดยนะคะจะมีการอัญเชิญคุณครูนะคะมาในพิธีเพื่อให้ศิษย์ทุกคนได้กราบไหว้เพื่อเป็นความ สิริมงคลกับตัวเราเองนะคะ อันดับต่อไปก็คือเป็นการตอบแทนพระคุณครูด้วยการจัดหาเครื่องสังเวยนะคะจะมีเครื่องกยาบวชแล้วก็เครื่องเส้นนะคะตามลักษณะของคุณครูนะคะจัดมาวางอยู่ด้านหน้าตรงนี้ถ้าเด็กๆนะคะหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะมาถ่ายรูปนะเพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษาได้นะคะแล้วก็เป็นการ ให้ความบันเทิงกับคุณครูนะเป็นเหมือนเป็นการทดสอบเดี๋ยวจะมีการเขาเรียกว่าการ บรรเลงหรือว่าการถวายมือนะคะพวกที่เป็นนาฏศิลป์เขาจะมีการรำถวายมือนักดนตรีก็จะมีการรำถวายมือเออไม่ใช่ค่ะไม่ได้รำถวายมือก็จะมีการบรรเลงด้วยนะมีการบรรเลงมองหน้าคุณครูเลยผมจะต้องไปรำไหมครับคุณครูนะคะแล้วก็จะมีการบรรเลงถวายมือเดี๋ยววันนี้วันนี้คุณครูก็จะมีการจัดนะในส่วนของนาฏศิลป์ในส่วนของดนตรีสากลแล้วก็ในส่วนของดนตรีไทย นะคะมา ร่วมบรรเลงด้วยกันในกิจกรรมตรงนี้